พอได้ รับรู้จากจากปากของของของหน่องนะครับผมก็ ก็เห็นเขาเขาก็ซึมๆแหละเขาเขาก็มี moment ที่แบบเออแบบหงอยหงอยซึมซึมเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ไม่ได้รับรู้ถึงสัญญาณอะไรมากมายอะไรประมาณนี้นะครับก็
คือตัวหน่องเองก็ไม่ได้แบบว่ามีมามาคุยก่อนหน้านี้อะไรด้วยใช่ไหม
<laughs> ใช่อย่างที่ผมบอกอ่ะ บ้านผมอ่ะผู้ชายสามคนเนี่ยไม่ค่อยจะมาปรึกษาเรื่องความรักอะไรกันหรอกมันเป็นเรื่องที่สองคนถ้าต้อง แยกกันไปอ่ะมันแน่นอนต่างคนต่างเสียใจอยู่แล้วนะครับผมก็ คือของของเราเองอ่ะในในฐานะในส่วนที่เป็นครอบครัวครับก็ก็ก็ดูแลความรู้สึกกันแน่นอนอยู่แล้วครับ ไม่ได้รับรู้แบบ real time นะเพราะว่าคือที่บ้านอ่ะบางทีเวลา เรื่องเรื่องความลับอ่ะเอ้ยเรื่องความรักพูดผิดเรื่องเรื่องความรักอะครับคือเรื่องความที่เป็นบ้านผู้ชายอ่ะเราก็บางทีไม่ได้อัปเดตกัน real time หรอกนะครับผมบางทีเขาเกิดเรื่องราวอะไรในตัวเขากว่าเราจะมารู้ก็ผ่านไปแล้วกี่วันก็ไม่รู้หรือว่าเป็นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอ่ะพอได้ รับรู้จากจากปากของของของหน่องนะครับผมก็ ก็เห็นเขาเขาก็ซึมๆแหละเขาเขาก็มี moment ที่แบบเออแบบหงอยหงอยซึมซึมเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือแต่ว่า ถ้าเกิดว่าใครเคยได้ยินที่บ้านผมสัมภาษณ์อ่ะคือคือจะรู้กันเลยว่าพี่น้องอ่ะบางทีไม่ค่อยคุยกันเองแต่ว่าจะคุยกันผ่านคนกลางก็คือหน่องก็จะไปเล่าให้แม่ฟัง
คุณแม่
อ่ะแล้วแม่เดี๋ยวแม่ก็จะมาเล่าให้ผมฟังเล่าให้พัดฟังอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะบอกว่าเออชวนหน่องมันไปกินข้าวบ้างช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ ไม่อยากจะไปพูดอะไรที่แบบไปสะกิดอะไรหน่องหรอกเราก็แค่ว่าไปหน่องเดี๋ยวเฮ้ยออกไปกินข้าวกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปนู่นไปนี่เฮ้ยไปไปเดินเล่นกันเปล่ามีงานของเล่นมันมาเดินเล่นป่ะล่ะอะไรอย่างเงี้ยเรา
เหมือนแบบแมนแมน
เออก็ชวนกันแค่แค่แบบให้เขาให้เขาหลุดออกจากสิ่งที่เขาต้องกังวลหรือเครียดอยู่อย่างเงี้ยให้เขาได้มาทำกิจกรรมอะไรที่แบบได้ปลดปล่อยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แม่แม่ พี่น้อง กังวล อย่างช่วงแรกๆเขาซึมเยอะ
เขาก็มีความซึมแหละครับเขาเขาก็มีความซึมเขาก็มีความ หงอยหงอยก็พอจะรู้จากน้องชายของเราเหมือนกันนะครับว่าโอเคแน่นอนตรงนี้ผ่านสิ่งที่ยากลำบากมาต่างคนต่างเสียใจแน่นอนแต่ว่า ผมว่าเรื่องของระยะเวลาอะไรมันก็จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นเองซึ่งตอนนี้เวลามันก็ผ่านมาสักพักหนึ่งตัวหน่องเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
เหมือนเมื่อวานแพรวาได้ออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าก็ฝากให้เฮียฝากให้แม่ฝากให้ครอบครัวเนี่ยช่วยดูแล
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเรา
เสียใจอยู่แล้วนะครับผมก็ คือของของเราเองอ่ะในในฐานะในส่วนที่เป็นครอบครัวครับก็ก็ก็ดูแลความรู้สึกกันแน่นอนอยู่แล้วครับก็ต้องแบบคอยประคับประคองแต่ว่าเออวิธีการประคับประคองก็ก็ผมว่าเป็นตามว่าลักษณะว่า สไตล์ใครสไตล์มันด้วยอะไรประมาณนี้นะครับบ้านผมก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ก็คือแบบ ในส่วนที่ว่าหน่องก็จะปรึกษาแม่แหละไม่ได้รับรู้ถึงสัญญาณอะไรมากมายอะไรประมาณนี้นะครับก็
คือตัวหน่องเองก็ไม่ได้แบบว่ามีมามาคุยก่อนหน้านี้อะไรด้วยใช่ไหม
<laughs> ใช่อย่างที่ผมบอกอ่ะ บ้านผมอ่ะผู้ชายสามคนเนี่ยไม่ค่อยจะมาปรึกษาเรื่องความรักอะไรกันหรอก
สองเดือนผ่านไปมันเป็นยังไงบ้าง
หน่องใช่ไหมฮะก็อย่างที่ผมบอกครับพอเวลาระยะเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเนาะผมว่าเขาก็ก็ดีขึ้นตามลำดับแต่แน่นอนถ้าเกิด ไปถามว่าเขายังรู้สึกอะไรไหมเขาต้องรู้สึกอยู่แล้วแหละเขาก็ยังไม่ได้กลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็แค่ไม่อยากไปสะกิด ก็ก็ก็สงสารเขาเหมือนกัน
เหมือนแบบว่าช่วงนี้ได้อยู่
ความจริงสงสารทั้งคู่เอาจริงๆเพราะว่า คือคือเรา ตัวเราเองก็ได้ ได้ ได้อยู่ในช่วงที่เขาทั้งสองคนก็ก็ก็อยู่ด้วยกันนะเหมือนเวลาเขามาเที่ยวมาเที่ยวกับกับที่บ้านผมอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นเขาก็น่ารักก้องแก๊งอะไรของเขากันอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้พอเขาแยกจากกันก็ก็รู้สึกว่าก็สงสารทั้งคู่แหละเขาต้องเสียใจกันทั้งคู่อยู่แล้ว